ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศของการเตรียมจัดเทศกาลตรุษจีนของศาลเจ้าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับศาลเจ้าภายในมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึ๊งหาดใหญ่ครับเตรียมจัดงานเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่ สิบ วัน สิบ คืนครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวช่วงตรุษจีนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจำนวนมากครับ ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนหรือว่าเทศกาลปีใหม่นะครับของชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งในปีนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทางศาลเจ้านะครับภายในมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้มีการจัดตกแต่งสถานที่ครับประดับประดาด้วยโคมไฟเต็งลังสีแดงสดใสทั่วบริเวณและกำลังจัดติดตั้งตัวมังกรบนหลังคาศาลเจ้าเพื่อต้อนรับตรุษจีนปีมังกรอย่างยิ่งใหญ่อลังการให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ ภายในศาลเจ้าทางมูลนิธิท่งเซียเซี่ยงตึงนะครับได้มีการอัญเชิญเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือเทพเจ้าไฉซิ่งเอี๊ยะเพื่อขอพรเรื่องของโชคลาภความมั่งมีความมั่งคั่งในการค้าขายเทพเจ้าไฉซั่วเอี๊ยะหรือเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาซึ่งในทางโหราศาสตร์จีนนั้นนะครับชาวจีนมีความผูกพันกับเรื่องของนักษัตริย์ปีเกิดหรือดวงชะตาชีวิตของมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม การไหว้เทพเจ้าไฉซั่วเอี๊ยะจึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ชาวจีนจะให้ความสำคัญกับเทพเจ้าองค์นี้รวมทั้งนักษัตริย์ตามราศีองค์เทพเจ้าต่างๆองค์พระพิฆเนศและท้าวมหาพรหมนะครับที่บริเวณด้านหน้านอกจากนี้ครับมีการไหว้แก้ปีชงในช่วงตรุษจีนเพื่อปัดเป่าสิ่งอัปมงคลสิ่งอัปมงคลต่างๆการทำบุญลงศพให้แก่ศพพระญาติและก็ถวายน้ำมันตะเกียงโดยมีความเชื่อว่าการถวายน้ำมันตะเกียงจะส่งผลให้ชีวิตนั้นสุขสว่างเปรียบเสมือนแสงของตะเกียงทั้งนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เสริมสิริมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ
นอกจากนี้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนทางมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึ้งหาดใหญ่ก็ได้มีการจัดงานประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ประจำปีตรุษจีนหาดใหญ่ขึ้นด้วย ปีนี้ถือเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบปีที่ หกสิบหก ของการก่อตั้งมูลนิธิ โดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบ วัน สิบ คืน ในวันที่ เก้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการแสดงแสงสีเสียงในระบบมัลติมีเดียที่จะให้เห็นถึงการเกิดขึ้นและพัฒนาการของมูลนิธิส่วนในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับชมขบวนแห่พระอันศักดิ์สิทธิ์พร้อมขบวนริ้วธงมังกรสิงโตและเองกอศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีซึ่งจะแห่อย่างยิ่งใหญ่รอบเมืองส่วนตลอดเส้นทางที่ขบวนแห่พระผ่านบริษัทห้างร้านจะมีการตั้งโต๊ะบูชาเพื่อรับการอวยพรในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยชมประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์นอกจากนี้ปีนี้ก็ยังจัดกิจกรรมพิเศษส่งเสริมสุขภาพของประชาชนด้วยการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลถนนมังกรและนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนโครงการก่อสร้าง ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคี และทุกค่ำคืนนั้นมีมหรสพสุดยิ่งใหญ่ และการแสดงตระการตาจากวงดนตรีอีกด้วย
ด้านนายอรุณชัยสิริมหาชัยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิท่งเสียเซี่ยงตึงหาดใหญ่กล่าวว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเลเซียสิงคโปร์เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากแน่นอนโดยมีปัจจัยมาจากความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในศาลเจ้าของมูลนิธินะครับรวมถึงศาลเจ้าต่างๆภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่และในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาที่ได้บอกกล่าวกันปากต่อปากถึงความศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งใดก็สมได้ได้สมดังปรารถนาประกอบกับในช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือปีใหม่ของชาวจีนนะครับจึงต้องเดินทางมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเพื่อสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงครับ
อีกทั้งในห้วงของเทศกาลตรุษจีนทางมูลนิธิได้มีการจัดงานประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ตรุษจีนหาดใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นด้วย พร้อมกิจกรรมต่างๆมากมายเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาได้เป็นอย่างดี และเป็นการสืบสานอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจีนที่สืบเนื่องกันมาอย่างยาวนาน และเป็นการสานสัมพันธ์มิตรภาพไทยจีนให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้น
เอ่อ ทำไม ชาวต่างชาติแล้วก็ พี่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 น้องพ่อแม่ มามามาไหว้ไหว้พระเนี่ยมากมายมาเยอะแยะอย่างเงี้ยก็หนึ่งของเรามีองค์ใต้หงโจซือเนี่ยทุกคนก็มาอธิษฐานมาไหว้กลับไหว้แล้ว ประสบ ความสำเร็จทุกครั้งไปแล้วก็ ส่วนที่มาไหว้นี่บางคนก็มาแก้ชงนะครับแล้วก็มาทำ พิธีสะเดาะเคราะห์นะครับของอย่างเงี้ยก็คือว่าทำแล้วทุกคนสบายใจแล้วก็สบายใจนะครับก็ทุกทุกวันมีคนมาไหว้เนี่ยมันเจอสิ่งสิ่งดีๆทั้งนั้นนะครับตรุษจีนปีมังกรเนี่ยก็ขอให้ ประชาชนชาวไทยทุกทุกท่านนะครับ ทั่วทั่วทั้งประเทศก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ พบแต่สิ่งดีๆนะครับถ้ามีเที่ยวมามามาจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวงานของ งานแห่พระสะเดาะเคราะห์ของมูลนิธิท่งเซียเซี่ยงตึงนะครับคิดว่าไม่ผิดหวังศาลเจ้าเราก็มีแปะกงมีเจ้าซือแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็มี เจ้าอีกหลาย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 องค์นะครับก็ คิดว่ามาแล้วก็จะได้ไหว้แล้วจะได้คุ้มครองให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญและขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเจริญในในปีมังกรตลอดปีด้วยด้วยครับนะครับ